เหมือนรวมเอามือถือกับแท็บเล็ตมาไว้ด้วยกันแถมเบามาก บางที่สุด แบตอึดกล้อง 50 ล้านพิกเซล
สเปคเทพมาก HONOR
มือถือยี่ห้อนี้ขายดีที่สุดในจีน รุ่นนี้คือ Magic V2 นี่คือมือถือวางอยู่บนกระดาษที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ
นี่ วางมาแล้ว 4 ชั่วโมง
นานสุด 2 วันก็วางมาแล้วส่วนนี่วางอยู่บนไพ่
แล้ว
เห็นไหมผมยืนนิ่งเลย
กลัวไปทำโต๊ะเขาสั่นเดี๋ยวผมจะดังทั้งงาน
เครื่องนี้หนัก 231 กรัม เบาสุดในบรรดามือถือตัวท็อปตอนนี้ละ
ตอนพับหนาแค่ 9.9 มิล
กางออกมาคือหนาไม่ถึงครึ่งเซนทนทานการพับได้ถึง
แข็งแรง
400,000 ครั้ง คือถ้าพับวันละ100 ครั้งก็อยู่ได้เกิน 10 ปีอะแบต 5,000 มิลลิแอมอยู่ได้ทั้งวัน แถมเป็น Super Charge 66 วัตต์ชาร์จเร็วมาก ที่สำคัญใช้กับ Google Mobile Service ได้ทุกแอป มาถึงเรื่องที่ผมสนใจสุด กล้องหลัง 3 ตัว กล้องหน้า 2 ตัว กล้องหลังเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.9 พร้อมกันสั่น เลนส์ Telephoto 20 ล้านพิกเซล ซูม Optical 2.5 เท่า ซูมดิจิตอล 40 เท่า พร้อมกันสั่นเหมือนกัน กล้องหน้าทั้งตอนพับตอนกางออก 16 ล้านพิกเซล f 2.2 ตอนกางออกมาใช้กล้องหลังถ่ายเซลฟี่ได้ด้วยนะชัดเข้าไปอีก
ตอน
มีฟังก์ชันดีๆ อีกเยอะมาก ไม่ต้องพกมือถือและแท็บเล็ตพร้อมกันให้หนัก ราคาเปิดตัว 59,900
ลดอีก 7,000 ในช่วง presale
เทียบกับฟังก์ชันที่มีผมว่าน่าสนใจ ถ้าอยู่ในประกันเสียไม่มีการซ่อม
ใจ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย
ยกเว้นอุบัติเหตุใช้งานผิดประเภทนะ
ใครสนใจไปลองเล่นกันได้เลยมีทั้งในงาน
ครับ
Mobile Expo และร้านมือถือชั้นนำ
ผิวสัมผัสดีมากตอนกางตอนพับลองมาแล้ว